สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรหรอ อืม สืบเนื่องมาจากเมื่อสองสามวันก่อนดีกว่า ที่เราดูเลขหลังบัตรประชาชนสี่ตัวหลังไปแล้ว เอ่อ พอดีว่ามี เอ่ม มีพี่อยู่ท่านหนึ่งทัก inbox เข้ามาว่า อืม ทิ้ง ทะเบียนรถไว้ให้ดู เขาบอกว่าช่วยดูทะเบียนรถให้เขาหน่อย วันนี้ก็เลยโอเคทำตามสัญญาเราจะมาลองดูทะเบียนรถ ทะเบียนนี้กันดีกว่านะคะ ว่าทะเบียนรถ เนี่ย เอ่อ เราจะดูว่านิสัยอุปนิสัยใจคอหรือสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันเนี้ย จะตรงกับที่ เอ่อ เราจะทำนายทายทักเอาไว้หรือเปล่านะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวเลขนี้นะคะ พอเราบวกลบคูณหารอะไรกันเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ท่านที่ใช้รถ ที่มีทะเบียนรถ ตรงกับที่ให้เรามานี้นะคะ ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ ผู้อื่นอยู่ตลอด ชอบชี้นำ แล้วก็จะเป็นคนที่จะเริ่ม เอ่อ คิดที่จะเริ่มทำงานอยู่ตลอดเวลา คิดที่จะหาเงินอยู่ตลอดเวลา แล้วคันนี้ก็คือจะสามารถที่จะหาเงินหาทองได้ เอ่อ ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ เป็น เอ่อ คนที่ใช้ปากเจรจา มีคำพูดที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความคิดรอบคอบนะคะ ของ เอ่อ เจ้าของรถทะเบียนนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นอะไรที่ อืม มีเลขอยู่ตัวหนึ่งที่มันตกเลขนี้แล้วเขาจะเป็นคนที่ชอบเที่ยว เป็นคนที่ เอ่อ ไม่รู้รถหรือคนจะชอบ จะ จะชอบเที่ยวกัน กันแน่นะคะ เอ่อ เป็นอะไรที่เวลาขึ้นรถแล้ว สตาร์ทรถแล้วคือจะไม่ชอบแบบ เอ่อ อยู่นิ่ง จะชอบ เอ่อ ขับไปนู่นไปนี่ ไปดูธรรมชาติ ไปชมนู่นชมนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ เขาจะเป็นคนประเภทแบบนี้นะ แล้วก็แต่เลขที่ตกอีกตัวหนึ่งของ เอ่อ เจ้าของรถคันนี้ก็คือ เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ ชอบมีอะไรที่เครียดแล้ว อืม มีความอึดอัดอยู่ในใจ มีสิ่งที่เครียดหรือคิดอะไรอยู่ในใจแล้ว เป็นคนที่ไม่เคยบอกให้ใครรับรู้ หรือไม่เคย เอ่อ ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง จะเก็บไว้คนเดียว ต้อง ชี้แนะนะคะนิดนึงว่า เอ่อ อย่าปล่อยให้ เอ่อ เป็นระเบิดเวลา เอ่อ ที่ จะพร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา มันไม่โอเคเนาะ เอ่อ หาใครสักคนหนึ่งที่พร้อมจะเปิด ใจแล้วก็เล่าทุกๆอย่างให้เขาได้ระบายออกนะคะ หา หาคน คนที่รู้ใจใครก็ได้สักคนหนึ่งเนาะ มันจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด หรือจะทำให้เรารู้สึกว่า อืม ฉันอยาก ให้ได้ระบายออกมาแล้วมันจะรู้สึกดีนะคะ สำหรับเจ้าของรถคันนี้นะคะ เขาจะ เอ่อ สรุป เอ่ อ เจ้าของรถคันนี้นะคะ สรุปรวมตัวเลขแล้วมันจะตกอยู่ที่เลขตัว ตัวหนึ่งสรุปรวมภาพรวมใหญ่ไปเลยนะคะเออจะเป็นสายมูตัวแม่เกี่ยวเกี่ยวพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนมีครูมีของมีพลังเออเขาเรียกว่าอะไรมีมีความเข้มแข็งกว่าคนอื่น เป็นคนเออเขาเรียกว่าเป็นคนที่ มีคนที่เป็นคนที่ยอมรับมีคนที่พร้อมจะยอมรับอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่แบบเหมือนประมาณว่าพูดจาอะไรไปแล้วก็คนเชื่อถือเชื่อฟังนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีสมองดีนะคะไม่รู้ว่าเจ้าของทะเบียนรถคัน คันนี้นะคะอืมถ้าตรงตามก็ inbox เข้ามาเอ่อ คอมเมนต์แล้วนิดนึงว่าสิ่งที่เราได้พูดไปมันตรงกันหรือเปล่านะคะ เอ่ออยากจะรู้เหมือนกันว่าจะตรงกับอุปนิสัยใจคอของ เจ้าของทะเบียนรถคันนี้หรือเปล่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจจะให้เราดูทะเบียนรถทะเบียนบ้านหรือเอ่อเลขบัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่ทิ้งไว้ที่ inbox ให้เราเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมามามาตรวจดูเอ่อให้ให้เราว่างก่อนนะเพราะเราก็มีงานประจำของเรามาอยู่เหมือนกันเอ่อตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเยอะๆเลยนะคะป้องกันเอาไว้เอ่อก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อวานเอ่อเรากับคุณนายแม่ไปตรวจโควิดโอ้โหมันลุ้นมากมันลุ้นแบบ ลุ้นยิ่งแบบแบบฉันถ้าฉันเป็นฉันจะทำยังไงมันมันหมายความว่าถ้าเราเป็นเนี่ยไอไอเป็นโรคอะไรที่มันเป็นก็คือคนเดียวแต่อันเนี้ย มันหมายความว่ามันต้องเดือดร้อนคนไปอีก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 เป็นลูกโซ่อีกเมื่อวานเราก็ไปยืนลุ้นขี้แตก โอ้โหบอกบอกไม่ถูกเลยพอเราไปยืนลุ้นไม่พอเขาบอกว่า ผลเป็นลบไม่เป็น แทบจะแบบแทบจะกระโดดแบบดีใจมากมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกมันมันมันเหมือนกับประมาณว่าอยู่แล้วมันจิตตกอ่ะมันกูเป็นเปล่าวะแล้วก็มันรู้สึกไม่สบายรู้สึกตัวร้อนรู้สึกไอเจ็บคออะไรประมาณนี้คือผลออกมาผ่านแล้วไม่เป็นคือเราดีใจมากอันนี้คุณนายแม่เล่าให้ฟังเอาคุณมาเอาคุณนายแม่มาเผาเออคุณนายแม่บอกว่าก่อนหน้าที่คุณนายแม่จะไปตรวจเนี่ยคือแกก็ไม่สบายอยู่เหมือนกัน แล้วพอแกไปแกไปตรวจแกลืมตัวคุณนายแม่เราเนี่ยอายุแปดสิบ แปดสิบแล้วนะเออแกบอกว่าพอแกตรวจก่อนเราเราเราตอนนั้นเราไม่ได้อยู่แต่ว่าเรามาทีหลังคุณนายแม่ตรวจก่อนคุณนายแม่เล่าให้ฟังว่าพอเขาเขาเขายืนเกรงอยู่เหมือนกันว่าเขาจะติดหรือเปล่าพอ เออเขาก็ อายุเยอะเนาะเขาก็เลยให้นั่งคุณนายแม่เล่าให้ฟังว่าพอผลบอกออกมาบอกว่าเป็นลบคุณนายแม่ตบโต๊ะดูปัง คุณนายแม่บอกว่าเขาลืมตัวแล้วเขาดีใจมากเลยอ่ะอืมมัน ถามว่ามันชั่วโมงนี้มันมันน่ากลัวไหมมันถามมันมันก็น่ากลัวแหละแต่ว่าถึงเราจะตรวจมาแล้วถึงถึงที่บ้านจะตรวจกันครบทุกคนหมดแล้วแต่เราก็ต้องระวังตัวเองไว้ให้แบบ ให้เต็มที่อ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าออกไปข้างนอกแล้วมันจะ ไปเจอผู้คนอะไร มากมายอะไรหรือเปล่าเนาะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่า พยายามออกไปก็รักษาดูแลตัวเองให้มากๆแล้วกันเนาะ เออวันนี้เราก็ จบ แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจใครอยากจะถามอะไรมาก็ inbox เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราว่างแล้วอะไรเนี่ยเราจะจะมาตอบให้นะคะ วันนี้ก็ เอ่อแค่นี้เนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ